เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับ Minecraft มินิ game นะตอนนี้ผมมีความแค้นกับธนูมากเลยตามเมื่อกี้นี่หัวร้อนมากนะแพ้เพราะธนูมานี่มันจะเล่นธนูอะไรกันนักหนาฮะ อืม วิเจ็บ วิเจ็บ โอ้โหมันมันเล็งเร็วเร็วโอ้โหถอยแป๊บยูเทิร์น เยินทู แต่คนนั้นยืนนิ่งมากเลยนะครับ คิดไปคิดมาถ้าผมยืนเฉยๆแล้วเดินหลบนี่มันก็ยิงโดนนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวกินสเต็กแป๊บ เอากินเหมือนกันฮะ เอาละเอาละเอาละ เหมือนเมื่อกี้ผมไม่น่าลีลาเยอะนะครับ ลีลาน้อยๆเหมือนเหมือนมันจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่า อ้าวเออนี่ครับ เนี่ยเขายืนเฉยๆมากเลยครับเนี่ยเราเดินหลบนิดเดียวก็ได้แล้วเนี่ย แค่การธนูของเขาการยิงธนูของเขาเร็วมากนะในการ เล่นครั้งหนึ่งเอ้าไปไหนแล้วจ๊ะ กินกินโอ้ยโอ้โหเฉียดอืมเฉียวหน้าสวัสดีพวก เมื่อกี้ฉันหัวร้อนมาพวก หัวร้อนมากเลย โอ้โห เฮ้ยได้คูปเลตมาครับ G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  อุ้ย G สามเลยงานงอก G เยอะไป เอาละครับขอคูปเลตสักรอบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เล่นสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคูปเลตดีกว่าคูปเลตปิดท้ายดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มของปิดท้ายกัน โดยที่หมวดที่ผมเล่นนะครับเป็นหมวด normal นะของหนึ่งจุดเอ่อจุดอะไรวะจุดเก้านะครับ <laughs> ลืม ลืมไปว่าตัวเองเล่นอะไรอยู่วันนี้ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นฉันยังไม่พร้อม โอ้ my gosh แกอย่าเล่นเป็นได้ไหม เอ้า ทำอะไรเนี่ยเจ้า เล่นธนูให้เขาหมดก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยืนขึ้นเลย โอ้โหมันเจ้าเวียนว่ายตายเกิดอะไรขนาดนั้นโอ้โหเจ็บ เกือบเลยเนี่ยเกือบ โอ้มีการรู้ไต่ด้วย ฮึอืม เฮ้ยจะเอาเฮ้ยหาย โอเค รอด <laughs> เกือบตายเลยฉัน นี่วิ่งหนีสุดขอบฟ้าเลยนะเนี่ย จี จี คราวนี้ G แค่สองตัวพอนะ จะเป็น Triple G เฮ้ยแต่หน้าหลายคนนี่ดูยิ้มแย้มมากเลยนะครับ <laughs> ไอ้นี่ดูอึ้งสุด อินแซนนี่เป็นยังไงครับ ลองไปดูสักรอบ เป็นประสบการณ์แก่ชีวิต คือหน้าแบบ โอ้โห อึ้งจริงๆเนี่ย คือ ฉุกชงฉุกเฉินนี่กินเลยใช่ไหม โอ้แม่ ใครชิงกินก่อนวะเนี่ย กินกล่องแก้ว แล้วนี่มัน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 เป็น Apple Enchant จริงหรือว่ามันใส่ option ไปมันเลย Enchant ก็ไม่รู้เนี่ยครับ ไม่อาจทราบได้ อู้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 โอ้โหแรงมาก โอ้โหมันเออมัน insane จริงด้วยกิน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 อือโอ้ยไม่กินไม่ได้ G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  โอ้โห insane มันโฉดจริงๆ อีกรอบได้ไหม ขอ win เนี่ย เอาละเอามามามาพี่วินครับยี่สิบ <laughs> หน้าปักซอยไปเลยพี่ ไอ้นี่หมวดนี้โคตรเกลียด Say no Oh no ดูนับตัวเดียวนะครับ สร้างความปั่นป่วนได้ทั้งแมปนะครับ เดี๋ยวรู้เลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอ้าว What the fuck ออกเองเลยเหรอ อ้าววาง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 ไม่ได้แล้ว โอ้ยังไม่ทันหมดอินแซนเลยอ่ะ <laughs> รีบออกทำไมครับพี่ อ่ะต่อต่อต่อ นี่มันคืออะไร ผลไม้ อ๋อ กินได้ เดี๋ยวนะ ชัก โอ้ ผลไม้วาร์ป แม่ ล้ำ เทคโนโลยีอย่างล้ำ ผมมันยิงมั่ว มันยิงมั่ว ฟังเสียง โดนต้นกระบองเพชรด้านขวานั่นไง ชัดเจน อือ อย่า อย่า อย่าอ่า อืออือ เฮือเฮือเฮือเอ้ย ไม่ชนะ เฮืออู้เลื่อนเหลือหนึ่งจุดห้า อินแซนนี่ผมต้องไปเรียนรู้มาใหม่จริงๆนะครับนี่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีกสักรอบผมไม่ชนะ อ่า เริ่มพลิกแล้วครับ จากเขาเลื่อนเหลือ สี่จุดห้า นะครับ มาเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อไปศูนย์แน่ๆครับ ไม่เราก็เขาเนี่ยแหละครับ โอ้ธนู poison คือยิง โอ้โห ปั๊บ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  อืม แม่ คือยิงเสร็จแล้วตบได้เลยนะเนี่ย ก็คือเราสามารถเอาวัวมาได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบ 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 ข้าววัวข้าววัว อือโอ้โหหมวดนี้มัน อีกสักรอบจะดีมาก อินแซนผมก็โฉดมากเลยนะครับ อยากเล่น Insane อีก Insane มัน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 มาก Insane อึ๊บ Insane นี่มันเหมือนจะมีสุ่มอะไรแปลกๆมาเยอะมากครับ มันเรียกว่า challenge ก็ได้เนาะ <laughs> Are you kidding me? เล่นอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะตอนนี้เราอยู่ใน หนึ่งจุดเก้า Combat ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า Lava Spear อู้ปุ๊บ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  เอาเฮ้ยอู้อู้อู้ ฮึบ ต้องเล่นลาวะ โดดไปทำไม ให้อายบ้านนะ เฮ้ยอ้าโดนไป ก็คิดว่ามันโดดได้อะนะ ไม่เป็นไร มา หมวดนี้ก็แปลกจริงๆครับ <laughs> เทียนทีล้วนๆ มาดูดีกว่า อ้าว What?